ดาอาบน้ำอีกแล้ว
ป้าจะอยากได้ อยากได้เหมือนบิ๊กกี้ตีตีตี
อีหยัง มันคืออีหยัง
มัน คือตีแบงค์ขับตรงมาให้นะ
โลเงิน
แม่
โอ้เดี๋ยวพ่อไปเอาก่อน หาแป๊บนึงเด้อเว่าว่ากับแฟนคลับตา
แบงค์ขาแบงค์อย่างอยู่ สู้เอเด็กไว้
เอาทำไมไม่พูด น้องมาดาทำไมไม่พูด
เอ๊ะ